สวัสดีครับผมวันนี้ก็มารีวิวนะ Astralster หรือปะ Aluminum Metallic Body นั่นแหละก็รหัสกล่องยับนิดนึงนะฮะ เก้าห้าศูนย์หกหก นะครับ ตัว Limited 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 แค่ Body เป็นสีชุดโครเมียมนะฮะ Metallic แต่จริงๆผมว่าตัวเก่าเท่กว่านะ Body Original นะฮะ เพราะว่าตัวเนี้ยมันให้สติกเกอร์แบบคันนี้มาเลยอะแบบ body ดำอะมันติดมันก็จะไม่ดูแปลกๆนิดนึงนะ แต่ล้อจะเป็นล้อชุบโครเมียมสีดำ ล้อออฟนะฮะ หน้าสั้น หลังยาว โค้ง หัวท้าย หัว เอ็ม เอส โค้งสวิตช์เขี่ยชุดเฟืองพร้อมโลสีดำ สิบสาม มิล ชุด part เอ็ม เอส ยางนิ่ม สติกเกอร์อย่างที่ผมบอกว่ามันมีแซมดำมา มันอาจจะดูไม่ค่อยนี้เท่าไหร่นะ ไม่ค่อยสวยนะ แล้วก็คู่มือการประกอบนะฮะ ทำสีมีทำสีไหม ก็จะมีทำสีตรงจุดไฟตรงนี้นะฮะ แล้วก็ที่เหลือก็ไม่มี จริงๆมันเป็นตัวประกอบแบบเก่า ฉะนั้นหมายความว่าตัวประกอบแบบเก่าก็จะต้องเป็นบอดี้ดำนะฮะ โอเค เดี๋ยวอันนี้ผมซื้อมาเอง เดี๋ยวเรามาประกอบโครงกันก่อนนะครับ และตามด้วยติดสติกเกอร์ที่บอดี้นะฮะ แล้วมาดูกันว่าออกมาแล้วจะเป็นอย่างไรนะครับ โอเค ไปดูกันเสร็จแล้วนะฮะสำหรับโครง เอ็ม เอส นะฮะ ก็ประกอบให้เรียบร้อยเลย อยากจะบอกว่าอ่าทุกโครงในการรีวิวรถและประกอบนั้น ผมจะประกอบแบบสำเร็จ ส่วนคลิปการประกอบโครง เอ็ม เอส ผมทำแยกอยู่ใน playlist ของ mini four wheel Basic นะครับ Basic Assembly เอ็ม เอส Chassis นะฮะหรือว่าพิมพ์ประกอบโครง เอ็ม เอส ก็น่าจะขึ้นนะ ในช่องผมนะ ก็ประมาณนี้ เพราะวิธีการประกอบนั้นเหมือนกัน ก็เลยไม่อยากทำให้คลิปมันมีความยาวเกินไป ก็เลยทำการประกอบให้เรียบร้อยเลยเสร็จสรรพนะฮะ โอเค ก็สวยงามนะครับ ส่วนนี้คือ body ซึ่งเพื่อไม่ให้เสียเวลานั้นก็ทำการติดสติกเกอร์และพ่นสีในบางจุดให้เรียบร้อยนะฮะ อันนี้ก็อย่างที่อ๋อหลุด ตรงนี้ติดไม่ค่อยแน่นเหรอ โอเค สงสัยลืมกด อ่ะ เรียบร้อยแล้วนะฮะ ส่วนตัวผมก็ยังเชียร์ Body Original ซึ่งเป็นสีดำมากกว่านะ เพราะว่าอันเนี้ยไม่สวยจริงๆ อืม พอสีเทาไปเงี้ย นี่คือลองติดสติกเกอร์แล้วนะ ก็ยังไม่ค่อยโดนเท่าไหร่นะฮะ ก็เผื่อเพื่อนๆอยากรู้ว่าถ้าติดสติกเกอร์ออกมาแล้ว รูปแบบจะเป็นอย่างไร แต่ถ้าให้แนะนำจริงๆ ก็จะแนะนำว่าไม่ต้องติดดีกว่านะ ติดแค่ตัวกระจกก็พอ เนี่ย ตรงเนี้ยพอละนะครับ โอเค เดี๋ยวเราลองประกอบเข้ากันเลยนะฮะใส่ลึกไปนิดนึง โอเค ตัวเนี้ย ยัดลึกไม่ได้นะ ยัดลึกแล้วทะลุ เห็นปะ ต้องยัดแบบเบาๆ ให้มันประกบกันพอดีขนาดเนี้ย โอเค ใส่เข้าไปเลย ล็อกให้เรียบร้อยนะฮะ ตัวนี้ตูดยาวนิดนึงนะ อาจจะใส่ อาจจะล็อกยากหน่อยอืม กดไม่ได้ โอเค เรียบร้อย คลิปนี้มีความยาวเพียงเท่านี้นะฮะ ชอบถูกใจก็กดติดตามกัน สนับสนุนกันด้วยการดูโฆษณาท้ายคลิปต้นคลิปสมัครสมาชิกก็ได้ ขอบคุณไวรัส mini โฟร์ wheel นะครับ สปอนเซอร์เราจำหน่ายอะไหล่และอุปกรณ์ทามิย่าเลือกชมเลือกดูได้ ทักไปทางเพจเขาในลิงก์เพจใต้คลิป บอกมาจากบอกมาจากช่อง White Cat ได้ส่วนลดอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ทักไปทาง Shopee ไม่ได้อะไร แต่สามารถใช้ coin ได้ มีลิงก์ Shopee ด้านล่างเหมือนกัน โอเคครับ เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ